สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเน้นอิทธิพลจากดวงดาวที่ส่งผลกระทบต่อตัวคุณค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้แม้ว่าจะมีดาวที่ได้ทำการโคจรยกย้ายเพียงสองดวงคือดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ แต่อิทธิพลของดาวอื่นๆที่ยังส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีก็ยังคงอยู่ค่ะ เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านในแต่ละมุมกันเลยนะคะ ว่าแต่ละลัคนาราศีดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้น ได้ทำการโคจรยกย้ายราศี ออกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ที่ต้องพูดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภก็เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว และดาวเจ้าเรือนอริของคุณ ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา ร่วมกันกับดาวพระพุธค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ และสองดาวคู่ธาตุน้ำนี้ก็ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัสบดี เกิดเป็นกลุ่มดาวพิเศษค่ะในทางหลักโหราศาสตร์จะมองว่าดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของเลขสี่ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของเลขห้า และดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเลขหก เมื่อกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มนี้ทำมุมเล็งกัน ย่อมส่งผลดีต่อเจ้าชะตาในแง่มุมต่างๆ ทั้งด้านการงานการเงิน และก็ในเรื่องของโชคลาภด้วยค่ะแต่ในระยะเดือนพฤศจิกายนนับตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ก็ได้ออกจากการเล็งกันกับดาวพระพฤหัสบดี ออกจากการโคจรร่วมกันกับดาวพระพุธแล้วนะคะ ดังนั้นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแต่ถ้าเราพิจารณาโดยภาพรวม ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีธนู นั่นก็คือมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาในครั้งนี้ ดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งค่ะ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ซึ่งคำว่ามหาจักรก็คือการต่อสู้บุกบ่าฝ่าฟัน เพื่อที่จะนำมาซึ่งชัยชนะและความสำเร็จ มหาจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่นั่นเอง ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวและดาวเจ้าเรือนอริของคุณโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่เป็นมหาจักรในครั้งนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องราวหลายเรื่องราวค่ะชีวิตของคุณจะเจอจุดเปลี่ยนจะเจอจุดหักเหไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานด้านการเงินด้านสุขภาพและความรักความสัมพันธ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการหักเหหรือวิกฤตต่างๆรวมไปถึงจุดพลิกผันต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นเพื่อที่จะนำพาความยิ่งใหญ่นำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณค่ะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเหมาะแก่การทบทวนงานนะคะหากใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนหากใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายทำธุรกิจกิจการต่างๆช่วงนี้ขอให้คุณกลับมาคิดมาพิจารณาค่ะว่าอะไรเป็นข้อดีข้อเสียคุณควรจะปรับเปลี่ยนอะไรควรจะยุบอะไรควรจะยกเลิกอะไรทำในช่วงนี้ถือว่าเหมาะสมอย่างมากนะคะและชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนอาจจะต้องยอมเสียบางอย่างเพื่อที่จะยอมแลกบางอย่างให้ได้รับมาซึ่งความสำเร็จและรุ่งเรืองเข้ามาในอนาคตค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนที่เป็นพนักงานประจำเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจเป็นพนักงานบริษัทแนวๆนี้นะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนสัญญาว่าจ้างงานหรือมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงหรือนึกไม่ถึงเกิดขึ้นได้ชาวพฤษภต้องพยายามจัดการทุกอย่างด้วยสติและความรอบคอบอย่าทำอะไรตามใจของตัวเองมากจนเกินไปค่ะมันอาจจะมีความผิดพลาดหรืออาจจะมีเรื่องราวของความเสียหายรอคุณอยู่ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดนะคะที่ทำธุรกิจการค้าการขายไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่คุณอยากจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์เปิดตัวธุรกิจใหม่ๆจังหวะนี้ยังถือว่าไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ค่ะคุณต้องวางแผนไว้ก่อนคิดหาทางหนีทีไล่ไว้ก่อนแล้วรอโอกาสที่เหมาะสมที่จะเปิดธุรกิจหรือเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะซึ่งจังหวะที่เหมาะสมนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปเพราะดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวจะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะความเจริญก้าวหน้าคุณจะได้ประสบพบเจอในช่วงนั้นในระยะเดือนพฤศจิกายนนี้อะไรที่ชะลอได้ก็ขอให้ชะลอไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งออกตัวแรงในด้านการทำงานมันเป็นจังหวะที่เหมาะในการสะสางปัญหาเหมาะในการซุ่มเงียบเพื่อเตรียมงานหรือเตรียมตัวอะไรบางอย่างไม่เช่นนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ใหม่ๆโดยเป็นหน้าที่ที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน ก็ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนไม่ได้ ย้ายไม่ได้นะคะ เปลี่ยนได้ค่ะ ย้ายได้ค่ะ แต่คุณจะต้องมั่นใจว่าคุณได้งานใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณจะต้องชัวร์ คุณจะต้อง confirm กับที่ทำงานใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยทำการเปลี่ยนงานค่ะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภจะต้องรอบคอบในสิ่งที่ตัวเองคิด สิ่งที่ตัวเองตัดสินใจนะคะ สิ่งที่สมัยอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภอีกประการหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการลงทุน โดยเฉพาะการลงทุนโดยใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตแบบนี้ค่ะ ขอให้หลีกเลี่ยง ชะลอได้ก็ขอให้ชะลอเอาไว้ก่อน ยังไม่เหมาะที่จะทำอะไรโดยใช้เม็ดเงินก้อนใหญ่ก้อนโต เพราะดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนของความเสียหายอย่างเรือนมรณะ มันอาจจะมีเกณฑ์สูญสิ้นหรือสูญเสียของรักของหวงบางอย่างของคุณก็ได้ ลำดับต่อมาคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกง หรือสิ่งที่คุณลงทุนนั้นคุณไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่คุณคาดหวัง คุณอาจจะรู้สึกเสียความรู้สึกกับตัวเองก็เป็นไปได้ค่ะ แต่หลังจากวันที่ ห้า ธันวาคมเป็นต้นไปเราค่อยมาพิจารณากันอีกทีนะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ก็จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีธนู มาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา และได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระอังคารด้วย ซึ่งจะส่งผลดีต่อตัวคุณในแง่ของการทำงานและการดำเนินงานเป็นอย่างมากค่ะ ในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เพราะดาวประจำตัวเข้าสถิตอยู่ในเรือนมรณะ มีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะป่วยไข้ไม่สบาย มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนในครอบครัว จะป่วยไข้ไม่สบายอาจจะเป็นพ่อแม่ คนรักคู่รักเป็นลูกน้องบริวารลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านใดที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสาร ก็ยังถือว่าสายงานเหล่านี้ส่งผลดีต่อตัวคุณนะคะ เพราะอิทธิพลจากดาวพระพุธก็ยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก อยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิด งานที่เกี่ยวข้องกับการพูด งานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาต่อรอง งานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารจะส่งผลดีต่อตัวคุณ คุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ ถ้าจะกล่าวไว้ว่าวาจาพารวยก็ไม่ผิดแปลกอะไรนะคะ วาจาจะนำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณ นำความสำเร็จมาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระเสาร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีพฤษภในจังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงที่ดาวพระเสาร์ยังโคจรวิปริตโคจรถอยหลังอยู่ แต่ดาวพระเสาร์จะเริ่มโคจรหยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วนะคะ และหลังจากนั้นดาวพระเสาร์ก็จะเริ่มโคจรขยับเดินหน้า แต่มันเป็นการเดินหน้าอย่างช้าๆ นั่นหมายถึงอะไร ดาวพระเสาร์คือดาวสุภะ สุภะหมายถึงชื่อเสียงความสำเร็จความลงตัวลงรอยความสบายใจ สุภะหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ หมายความว่าชาวลัคนาราศีพฤษภหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ลงล็อกไม่ลงตัวไม่ลงรอยมันจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น เรื่องราวใดที่คุณเคยไม่สบายใจอึดอัดใจหรือเครียด ก็จะเริ่มมีหนทางคลี่คลาย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยมีปัญหาเคยเพ่งเล็งเคยจ้องจับผิด ท่านเหล่านั้นก็จะลดการเพ่งเล็งลง และคอยมาเกื้อกูลสนับสนุนคุณมากขึ้น และมันก็ยังส่งผลทำให้ชาวพฤษภมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณจะนำพาตัวเองไปสู่โอกาสใหม่ๆ คุณจะนำพาตัวเองไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ ก่อนหน้านี้ชาวพฤษภหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่มั่นใจจังเลยกล้ากล้ากลัวกลัวไม่ค่อยกล้าตัดสินใจแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปความรู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัวเหล่านั้นจะลดน้อยถอยลงค่ะด้วยความคิดของคุณที่เปลี่ยนไปด้วยทัศนคติของคุณที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากสำหรับดาวอีกดวงหนึ่งที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวพฤษภถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุจะทำการโคจรยกย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกซึ่งเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีนะคะเพราะดาวพระอาทิตย์จะออกจากเรือนอริของดวงชะตาแล้วช่วงที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีตุลคือช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤศจิกายนพอช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกอยู่ในเรือนปัตตนิทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะเพราะฉะนั้นชาวพฤษภระมัดระวังในช่วงปักแรกหน่อยนะคะเรื่องของชื่อเสียงความน่าเชื่อถือเครดิตการติฉินนินทาการถูกแทงข้างหลังการถูกใส่ร้ายป้ายสีต้องดูแลเรื่องนี้ให้ดีส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนหลายสิ่งหลายอย่างจะลงล็อกลงตัวมากขึ้นเพราะคุณผ่านพ้นจากเรือนอริอุปสรรคปัญหาต่างๆมันจะลดน้อยถอยลงไปใครที่คิดไม่ดีใครที่เป็นอริศัตรูก็จะเริ่มถอยห่างตัวคุณไปดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรมาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดไม่พอได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัสด้วยและดาวพระอาทิตย์ก็โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธเจอกันกับดาวพระเกตด้วยอาทิตย์และพุธเป็นดาวคู่มิตรเป็นดาวคู่สติปัญญาเป็นดาวไหวพริบปฏิภาณเป็นดาวแห่งนักปราชญ์เป็นดาวองค์ความรู้คุณจะมีปัญญามีความรู้มีความสามารถในการจัดการเรื่องราวต่างๆได้ดีคุณจะมีไหวพริบในการรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีการพูดการเจรจาของคุณจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นดาวพระอาทิตย์มาเจอกับดาวพระเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยดาวพระอาทิตย์เล็งไปยังดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ดังคำกลอนที่ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่า อาทิตย์เป็นมิตรกับครูส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีพฤษภในแง่มุมของโชคลาภเงินทองความสำเร็จการค้าการขายธุรกิจกิจการห้างร้านส่งผลดีในแง่มุมของหลักทรัพย์ที่ทางส่งผลดีในเรื่องของมรดกและก็โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจหรือเป็นคนที่มีสีมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามา support งานของคุณแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระอาทิตย์ไม่ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัสเพียงดวงเดียวค่ะได้ทำมุมเล็งไปยังดาวมฤตยูด้วยเพราะดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยูเขาก็อยู่ด้วยกันที่ราศีพฤษภนั่นเองดาวพระอาทิตย์และดาวมฤตยูเป็นดาวที่ไม่ถูกกันเป็นดาวคู่อริกันนะคะเมื่อโคจรเล็งกันเจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะระบบเลือดความดันโลหิตเรื่องกระดูกกระเดี่ยวเรื่องสายตาต่างๆบางทีคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสายตามากขึ้นก็ได้หลายๆคนทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่หน้าจอโทรศัพท์มากเกินไปทำให้เกิดอาการตาเมื่อยตาล้าก็ต้องดูแลตัวเองนะคะและบางคนชาวพฤษภอาจจะได้รับการผ่าจะผ่าตัดผ่าเจาะต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลกระทบต่อตัวคุณด้วยดังนั้นคุณไม่ควรประมาทค่ะดาวอีกดวงหนึ่งนะคะที่ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือดาวพระอังคารค่ะดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีพฤษภได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะและดาวพระอังคารก็โคจรวิปริตผิดเพี้ยนโคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจย่อมส่งผลกระทบต่อชาวพฤษภในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ตัวคุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่รักดาวพระอังคารที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎนี้นะคะก็ถือว่าสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระจันทร์ดาวพระจันทร์และดาวพระอังคารตามหลักโหราศาสตร์เขาจะเรียกว่าดาวคู่ชู้ดังนั้นอยากจะให้คุณระมัดระวังเรื่องความระแวงการไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันให้ระมัดระวังมือที่สามที่จะเข้ามาแทรกแซงค่ะและไม่พอเท่านั้นตัวคุณจะต้องพึงระมัดระวังเรื่องของเพื่อนความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ชู้สาวหรือคนรักเท่านั้นนะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนญาติสนิทมิตรสหายที่มีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งหรือเกิดการแข่งแย่งชิงดีกันมีการใส่ร้ายป้ายสีพูดถึงกันในทิศทางที่ไม่ดีส่งผลทำให้กระทบต่อความสัมพันธ์อันดีงามของคุณได้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องใจเย็นๆนะคะมันไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องราวจะเป็นไปอย่างใจที่คุณคิดแต่สมัยเองก็ไม่อยากจะให้คุณวิตกมากจนเกินไปและก็ไม่อยากจะให้คุณประมาทมากจนเกินไปด้วยดังนั้นเรื่องราวทุกเรื่องราวปัญหาทุกอย่างที่มันเข้ามาก็ขอให้คุณมีการคิดมีการวางแผนและต้องใช้ความรอบคอบในการจัดการค่ะเมื่ออุปสรรคปัญหาใดที่เกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะตัวคุณจะมีไอเดียมีความรู้มีความสามารถในการจัดการอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากคุณจะได้ประสบพบเจอกับความเป็นมงคลค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดี ทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง มันทำบุญทำทาน มันรู้จักการแบ่งปัน แล้วก็มันที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวพฤษภประสบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ขอให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆ เพื่อเข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ